สวัสดีครับ Slash นะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Shadowverse World Beyond Deck Spotlight นะครับ ซึ่งสำหรับ deck ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ โอเค ตามผลโหวตนะที่ Rune Craft ชนะโหวตนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดู deck Rune Craft กันเลยนะครับ คราวที่แล้วเราเล่น The Fool ไปแล้วเนาะ deck Fool นะครับ อันนี้เรามาเล่น Legendary อีกใบหนึ่งนะครับ นั่นก็คืออาร่านะครับอาร่านะครับ ซึ่งขอโทษด้วยที่ผมไม่มี skin ที่มันเป็นเฟิร์นนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเป็นลุงกันดี <laughs> ต่อไปนะครับ แต่เป็น leader เฟิร์นนะครับผมFYI นะครับ ถ้าอีกฝั่งเป็นเฟิร์นนะครับ แล้วก็เราใช้ไอ้การ์ดของ Portal Craft ขโมยมานะครับ แล้วก็เราไม่มี skin เฟิร์นนะครับ เราจะได้เป็นลุงมานะครับ ซึ่ง นั่นแหละครับ ครับผม โอเค กลับเข้ามาสู่เรื่อง deck นะ deck นี้คือจริง ๆ ลุงเนี่ย เคยเห็นเอาไปใส่ deck ที่อาจจะเรียกได้ว่าเกือบจะ meta เหมือนกันนะครับ tier 2ซึ่งมันเป็น deck ว่าเล่นคล้ายๆ Hybrid Rune สมัยก่อนนะครับ ก็คือพยายามที่จะหาทาง OTK นะครับ ด้วยท่าคุองหรือซาตานอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าใส่อาร่าเข้ามาช่วยด้วย ลุงก็สามารถที่จะช่วยคุมบอร์ดได้อะไรประมาณนี้ครับผมเพราะว่าลุงเนี่ย Fanfare ลงมาดิว10เลยนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ Evo ที่เป็น Transform ด้วยก็โอเค ถือว่าเคลียร์บอร์ดได้ดีครับ แต่ว่าอีก deck หนึ่งที่ใส่ลุงนะครับ ก็คือจะเป็น deck นี้ครับผมจะเล่นเป็น <coughs> นี่นะครับ Midrange Spellboost Rune ครับผม ซึ่งเราก็จะมีลุงนะครับ มีผู้องค์มี Blaze Destroyer Demonic Call อะไรพวกนี้ ซึ่ง game plan ก็คือเราก็จะลงบอร์ดเยอะๆเยอะๆ อะไรพวกนี้ภายในเวลาอันสั้นนะครับ บางทีturn 6เนี่ย ลงมาเยอะๆแล้วนะครับ เป็นแอนเกลียมี Blaze Destroyer มีลุงอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็เราก็จะใส่ใบนี้ด้วยนะการ์ดใหม่ Woodsong Haiku Master นี่นะครับเออน่ารักนะ เออครับผม แล้วเราก็ยังมีคู่องค์นะครับ แล้วก็มีซาตานเป็น win con ลง win con ลองตามนั้นครับ ก็ ประมาณนี้ครับกับตัว deck ครับผมมันก็จะอารมณ์ว่าแบบทำบอร์ดเคลียร์ไม่ได้เร็วๆอะไรพวกนี้เนาะ deck midrange อะไรพวกนี้แล้วก็ถ้าเรา high roll เนี่ยโอ้ก็จะเป็น deck ที่เก่งมากแต่บางทีก็ไม่ไหวเหมือนกันเดี๋ยวก็ต้องรอดูครับ โอเคไม่ใช่ deck meta นะถ้าแบบนี้ครับผมสัก tier 3 tier 4อะไรอย่างนี้แต่ก็ เวลาถ้ามันติดเนี่ยก็สนุกดีครับก็ตัว deck ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยละกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคมาเลยลุย
では行きましょうか。
ゲームでしょ。楽しまないと。
นี่ไม่เอานี่ไม่เอา เริ่มก่อนเหรอ นี่ก็เล่นได้อ่ะนี่ละกัน
救いを諦めません。
อ๋อ deck ward ไปเลย
最後まで。きらめく槍、
นั่นน่ากลัว
闇をもうが。宿題むずいです。
道行き
โอ้โห
祝福を。走れ五行。走れ五行。
空の果てまで。
潰しちゃおうね。
いい加減にしなさいよ。
ผมต้องยอมไอ้นั่นไปก่อนอ่ะ
世界を否定しぶっ壊すわよ。
では。
なぜじゃ爆散なさい。問題ないわ。
困ったものですね。
อือหือ นั่นเหรอ
サレファ、まだ眠いけど。
ちょっと強くするね。
流れ去れ。覚えてなさいよ。イエーイ、楽しい。クレア、行こう。うん、どこまでも。読ませていただきます。もうダメです。
ラオラ。寝よう
問題ないわ。
共に遊戯を楽しむといい。
動かないでください。
転じると遊んであげよう。
ไป <laughs> ว่าไง
天の愛程度、ここにあり。
ไม่มีกริมเนีย
神の存在証明。
天の導き、
我慢比べだ。
とこしえ絶えず。オラオラ。知恵の火種。知恵の火種。
まあ、こんなもんね。
さあ一句。
勝機はあります。
燃やせるよ。なんだって。
ตาย
遊んであげよう。
ตาย ตาย
今回は負けか。
ถ้ามีเคสกริมเนียรอดนี่ไม่มี ตาย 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 เอนโดเมทริโอซิสตาย
では、行きましょうか。
ハゼの
โห
焦がして灰。
แล้วเราเก็บมือนี้ได้ไหมแม่งแบบ God Hand อะ มาลองดู เชี่ยแล้วแย่ละ3 turn แรกไม่มีอะไรเล่น
よろしくお願いします。
เฮ้ยแย่แล้ว เยี่ยแล้ว
皆さんに宿題です。
<laughs> บ้าบอว่ะ รีดี้
背中を押します。
รับไปดี damage ไปก่อนเลย
背中を押します。
クレア、行こう。
うん、どこまでも。
よくできました。クレア、行こう。
うん、どこまでも。ハゼロ。
อือหือ
負けられないから、私。
嘘、油断した。
อืม
皆さんに宿題です。
では。
さあ、採点開始。読ませていただきます。
อือหือ
もうダメです。よくできました。
ว้าว
激越の歌となる。
อืมฮึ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 ม
共に遊戯を楽しむと。
ว้าว เชี่ยมันเอาก่อน
字余り。
มันเอาก่อน
受けてみな。
転じると。
極みの果て、雑魚は失せろよ。
動かないでください。
てめえの面を吹き飛ばす。使えねえな。
勝負はこれから。
極みの果て、雑魚は失せろよ。
無造無造、まとめて塵だ。てめえの面を吹き飛ばす。たゆた。
ถ้าเป็นโอดินเราตายแต่ก็ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน
走れ五行。
世界を否定しぶっ壊すわよ。
勝機はあります。
なぜじゃ爆散なさい。
รู้จักไหม รู้จัก all in ไหม
遊戯を楽しむといい。
たゆた。
ถ้าเป็นโอดินตาย
激越の歌となる。
ไม่ใช่ อะไรวะคลายเหรอ ไอ้เหี้ย
知恵の火種。
ไม่ใช่
勝負はこれから。
มันจะคลาย
新たな次元へ。
ได้อะไรมา
極みの果て。
เพชร
雑魚は失せろよ。
覚えてなさいよ。
อ๋อ เคลียร์ได้อ่ะฮะ
出せ。てめえの面を吹き飛ばす。
ต้องเทรดไม่เทรดตาย
極みの果て。雑魚は失せろよ。たゆた。
では。
てめえの面を吹き使えねえな。
ไป
もうダメです。
ว่าไง
背中を押します。
มันจะมา ปาสจันอะไรอีก มา
皆さんに宿題です。
คลายอีกเหรอไอ้เหี้ย
新たな次元へ。もうダメです。
มาดิ เฮ้ย
ルーン・リチュオル。
เชี่ยมันเป็นไปได้วะ <laughs> กูจะอ้วก
もうダメです。よくできました。宿題むずいです。知恵の火種。
อือฮึ
門を開け。
แย่ละ
単なる逆徒。
知恵の火種。オラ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 。読ませていただきます。
共に遊戯を楽しむといい。再び果て。勝負はこれから。
皆さんに宿題です。
共に遊戯を楽しむといい。
โอ้ย ทำไมมันมีไอ้นี่
宿題むずいです。
โอ้แย่ ไอ้เหี้ย
イエーイ、楽しい。
โอ้ย กูระเบื่อ
もう路銀が。
ดาบ
では、行きましょうか。
万物は僕が所有する。
ก็ นี่แล้วกันนะ ทำไมซาตานมันขึ้นทุกตาเลยวะ ใส่ใบเดียวมึงบ้าหรือเปล่า
鈍いな。
ไป
皆さんに宿題です。
怖いやつは下がってな。
平和を勝ち取る。
ついてこい。
อือหือ แล้วจะ trade ไหม trade
悔いはない。
อืม
飛べるかしら。やるじゃねえか。
อืม
魂が震えるぜ。やるな。
อืม ฮิวไปเลยแล้วกัน
知恵の火種。怖いやつは下がってな。
平和を勝ち取る。
ついてこい。血も残さず奪うから。
แค่นั้นนะ ถ้าแค่นั้นเล่นเบอร์เจนได้ เบอร์เจน
世界を否定しぶっ壊すわよ。オラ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 。取り戻さなきゃ。
悔いはない。
では。
爆散なさい。やるじゃん。
เฮ้ยเล่นอะไรวะ แม่งหาแน่นอนไอ้ทรงนี้
欲するままに。
迷わぬように。
อะไรวะเล่นอะไรวะ
覚えてなさいよ。クレア、行こう。うん、どこまでも。オラオラ。とても暗い。
อืม อูหลงเหรอ มันก๊อปอะไรอ่ะ <laughs> อยากรู้อ่ะ
精一杯やるとしよう。
อ่าฮะ โอดิน โอ้ถ้ามันก๊อปโอดินธรรมดานี่ผมจะ
財は
手加減はしないぞ。
ผิดหวังมาก ฟาดหน้า
オラオラ。
ไป
極みの果て。雑魚は失せろよ。
แม่งเด็กบ้าอะไรก็ไม่รู้
動かないでください。
สิ่งที่กูเจอแต่ละมื้อแต่ละเดย์ไป
てめえの面は使えねえな。
すまない。
これで。
หนูหนูต้องเป็นเด็กบ้าอย่าเอาไม้มาตีจิ้งจก เฮ้ย
精一杯やるとしよう。
<laughs> แล้ว เดี๋ยวนะ
欲は尽きない。
7 8 9
私の
อ้าวตาย
全力だ。
ตายนะเนี่ย จบ ตาย ตาย ตาย
すごい。勝機はあります。
เป็นบ้าเลยว่าเด็กก๊อปโอดินไร้สาระหรือว่าจะก๊อปอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านี้อ่ะ
認めましょう。
โอเคก็คิดว่าคงประมาณนี้นะครับกับ deck นี้นะครับ เป็น Midrange Spellboost Rune นะครับใส่อาร่านะครับ อาร่ามาแทนแวมดัตนะจริงๆเราใส่แวมดัตก็ได้นะ deck นี้แต่ก็ไม่รู้แฮะ หลายคนเลือกที่จะถอดแวมดัตนะ แล้ว ก็ปูบอร์ดได้อย่างอื่นแทนครับผมซึ่งก็ นั่นแหละครับก็ deck มันผมบอกเลยว่าไม่แนะนำให้เอาไปไต่ rank อ่ะถ้าจะเล่น rune ก็เล่น Earthlight หรือว่าเป็นไฮบริดใส่อาร่าจะดีกว่าครับ ตามนั้นแต่ถ้าคุณอยากแบบโอ้ย high roll สมบอร์ดสนุกสนุกอะไรพวกนี้ก็เอาไปเล่นได้ครับผม ตามนั้นนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็คิดว่าคงประมาณนี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะโอเคถ้างั้นผมไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ